เมื่อคืนหนูสวดมนต์ใช่ไหม มีอีกมือนึงอะค่ะ คู่หนึ่งอยู่อย่างเงี้ยอยู่บนหัวหนูแล้วก็แบบจากเงี้ยปุ๊บมาอย่างเงี้ยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Big Shock เขย่าขวัญ รายการที่รวมเอาเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญจากแขกรับเชิญสุดพิเศษ มาเล่าให้ฟังกัน และแน่นอนครับเราเจอเจอกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี สองทุ่มเป็นต้นไปที่ Channel YouTube BIGFM THAILAND ขอขอบคุณด้วยกับ Syntec ปัญหาศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชไร่พืชสวน สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ย้ำ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า สั่งซื้ออย่าลืมกดหนึ่งด้วยนะครับ และคืนนี้เรื่องราวความหลอนจะเป็นอย่างไร มาเจอเจอกันได้กับ Big Shock เขย่าขวัญครับ แล้วก็ฟังเรื่องราวจากพี่แอนนี่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกับน้องพลอยนะครับ ชื่อของเขาเนี่ยบอกตรงนะ ผมนั่งท่องมาตลอดรถเลยขับรถมนตาวิลาเก้าการมนตาวิลาเก้าการมันมายังไงอ่ะเรื่องนี้ขออนุญาตถามนิดนึงสั้นๆ
อ่า
อ่า
ก่อนอ่ะ
ได้ค่ะคือมันคือเพจดูดวงใช่ไหมคะ
อือหือ
ทีนี้พอมันเป็นดูดวงเนี่ยเราก็ต้องหาคำที่มันดูเป็นคำว่าดูดวงโดยไม่บอกว่าดูดวง
อ่
อืม
อ่าเราก็เอ๊ะดูดวงดูดวงหนูหนูก็แบบเอ้ยมันมีไม่ได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลมนต์คาถาอ๋อมนต์มนตราเอ้ยเออชื่อดูเท่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า อืม อืม
อืมอืม
มีคำว่ามนต์มีอะไรเงี้ยมนตรามนตราพอมันสั้นเนี่ยคนมันก็จะชื่อซ้ำง่าย
อ่า
แล้วหนูอะตั้งแต่เกิดมาอย่างเกิดมาในชื่อพลอยไพลินเนี่ยโหไม่รู้มีกี่ล้านพลอยไพลิน
อือหือ
หนูก็แบบอืมงั้นลองหาอะไรสักอย่างที่ชอบหนูชอบแมว
อืม
อืม
มนตาแมวไม่ได้หนูก็พยายาม
มนตาแมวมนตาแมวแข่งกับเพชรตาแมวนะ
เขาเป็น ไม่เขาเป็นคนที่คิดอะไรแบบว่าค่อนข้างที่จะมีแบบแผนมีแบบ
อ๋อ อ่า
step step นะถ้าเป็นเราเราก็คงมนตาแมวนั่นแหละ
เออเนาะดูแบบ
<laughs> เราชอบแมว
เออ
นะ
เออ
เออเออเออ
แล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยแมวหนูเป็นคนชอบรอจุฬาแล้วหนูอะเคยอ่านการ์ตูนเรื่องหนึ่งแล้วมันมีเกี่ยวกับแบบวิลาอาถรรพ์หนูก็
อืม
อืม
เฮ้ยวิลาวิลามีรอจุฬาด้วยหนูชอบอะไรก็ได้มีรอจุฬาเดี๋ยวก็โอเค
อืม อืม
ทีนี้ก็แบบมนตาวิลาชื่อมันก็ดูยาวแล้วแหละแต่แมวมีหลายประเภทหนูก็แบบดูเอ๊ะแมวอะไรดีแมวพันธุ์แมวไทยแมวอะไรเงี้ยแล้วแบบหนูนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยในเรื่องที่หนูอ่านอ่ะมันจะมีแมวที่อัปมงคลและมงคลตามความเชื่อแต่จริงๆน้อง
อืม
อืม
น่ารักทั้งหมดแหละแล้วทีเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าแมวเอาหายากๆเอาแบบแรๆเลยอะไรอย่างงี้มันมีแมวเก้าแต้ม
อืม
อืม
แมวเก้าแต้มอ่าถือว่าเป็นลักษณะแมวที่เป็นแมวมงคลนะก็ว่า
ใช่
ใช่ใช่
นะอ่า
ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยด้วยความที่ถ้ามันมีเก้าแต้มเนี่ยเขาแลตรงที่ว่า marking แต่ละจุดที่มันขึ้นตรงหูตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันหายากสมัย
แต่แพ้ป๊อกนะเก้าแต้มแพ้ป๊อก
อันนั้นไพ่จ้ะ
<laughs> คุณตำรวจ
นี่รายการผีก็มาแต่หักตลกเลยเวลาเอ
เออ
<laughs> เออ
อแต่มันจะซีเรียสไป
อ่า
อ่า
ครับก็เลยเอาแมวเก้าแต้ม
ใช่แต่ทีเนี้ยคำว่าเก้าแต้มมันก็อ่ะภาษาธรรมดาอีกแล้ว
ครับ
อืม
อืม
หนูก็รู้สึกว่าอ่ะเก้าแต้มแต้มมันเป็นสีดำสีดำมีคำว่าการการที่เป็นสีดำเอามีรอจุฬาอีกแล้วเข้าแก๊ปหนูเลยความชอบ
เออ
อ๋อเหมือนนินิลการอะไรอย่างเงี้ย
ชอบรอจุฬามาก อ่า
เออ
อ่า
ใช่ใช่ใช่หนูก็เลยแบบ
เออ
เก้าการ
อืม
วิลาเก้าการเฮ้ยเท่
เออ
หนูก็ยาวเลย
เรื่องเล่าของเราดีกว่านะครับน้องพลอย
อืม อืม
วันนี้มีประสบการณ์คือน้องพลอยเป็นคนที่เจอผีเยอะมากคุณผู้ชมบอกเลย
อืม
เจอสัมผัสเรื่องนี้เยอะมากคือจะเจอมากเจอน้อยเจอสั้นเจอยาววันนี้นำเรื่องมาฝาก
อืม
Big Shock ของเรา
อืมจริงๆเนี่ยวันนั้นมันก็เหมือนวันนี้แหละค่ะที่แอร์เย็นมาก
อืม
มันเป็นแบบนั้นเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะมันเกิดจากการที่หนูอะเป็นไข้
มันจะต้อง
ครับ
แล้วมันหนูจะหนาวแบบสั่นมากๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
นานจากเรื่องนี้
เรื่องเนี้ยหนูคิดว่าจะอยู่ ปลายปีหกห้า
อืม
ประมาณสองปีเนาะ
อืม
ครับ
ใช่แล้วทีเนี้ยค่ะหนู น่าจะรับคิวเยอะมากช่วงนั้นนะมันมีเคสหนักๆแบบเยอะเยอะมากๆเลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเหมือนเริ่ม overload แล้วแต่หนูก็ยังคิดว่าไหวสบายมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะทีเนี้ยพอรับไปมันมีช่วงนึงที่หนูรู้สึกว่า
อืม อืม
มันมีไข้ขึ้นแล้วมันไม่ลง ทานยายังไงก็ไม่ลงหนูก็อืมช่วงนั้นโควิดซะด้วย เออหนูก็แบบเอายังไงดีอะไรแบบเนี้ยมันก็แบบ
เออใช่ใช่ ครับ
จะเป็นโควิดไหมหนูก็จะมีที่ตรวจคอย swab เพราะบางทีถ้าไปเจอข้างนอกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตรวจยังไงก็ไม่เจอ
อืม อืม
อืม
หนูก็แบบ สั่งที่วัดไข้มาเพราะหนูรู้สึกว่าหนาวผิดปกติก็คุยกับแฟนว่าแบบเฮ้ยเนี่ยแบบสั่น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 แล้วแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้สึกหนาวตลอดเลยเวลาแบบจะเล่าเรื่องนี้ทีไรอะหนูจะมีแบบอาการแบบสั่นนิดนึงเพราะหนูจะรู้สึกว่าคือหนูไม่ได้สั่นเพราะมีแบบเซนส์หรืออะไรนะหนูหนูอาจจะแบบมีความกลัวอยู่ในใจนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยพยายามคิดตรงนี้เหมือนกันในตอนที่เล่าในที่อื่นๆก็จะรู้สึกคล้ายๆกันแล้วทีเนี้ยจะรู้สึกว่าเอ่อไข้มันพอได้ที่วัดมาค่ะวัดมาอยู่ที่สามสิบแปด สามสิบเก้า
อือฮึ
คิดว่าเออไม่ได้ละมันไม่ลงทานยายังไงก็ไม่ลงเลยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ให้ admit ก็ต้อง admit แหละหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณหมอฉีดยาอะไรเงี้ยยอมก็ได้เพราะจริงๆหนูไม่ค่อยชอบโรงพยาบาลหืนูค่อนข้างกลัวนะแบบอย่างที่พี่แอนบอกว่าแบบ
อืม อ ม
อ่า
เออโรงพยาบาลมันจะมีแบบมวลบางอย่างที่เราจะรู้สึกได้ว่าแบบเออมันมีความนิดนึงอะไร
ใช่ใช่
อือฮึ
เงี้ยแล้วหนูเป็นเอาจริงหนูเป็นคนขี้กลัว
ครับ
พอสมควรเลยอะไรเงี้ยแล้วเอ่อไปตรวจพอไปตรวจเสร็จคุณหมอก็จะ swab มีการเจาะเลือดไปตรวจเพราะว่า swab แล้วอะไม่ขึ้น
อืม
โควิดไม่มีไข้หวัดใหญ่ไม่มี
ครับ ครับ
เขาก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยถ้าไข้ไม่ลงแบบเนี้ยอาจจะเป็นไข้เลือดออกเขาก็เจาะเลือดไปเสร็จสรรพอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูแบบสั่นมากแล้วหนูก็หนาวหนาวมากๆอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่างั้นคนไข้ห่มผ้าก่อนนะคะเดี๋ยวคุยกับคุณหมอก่อนว่าเออจะต้อง admit ไหมหรืออะไรยังไงแต่ว่าเขาวัดไข้แล้วแบบตอนนั้นสามสิบเก้าแหละ
ครับ
ค่ะก็ทีนี้ พอคุยกันเสร็จสรรพเนี้ยหนูก็แบบหลับหลับไปเหมือนเหมือนมันจะวูบกึ่งวูบวูบตื่นตื่นอยู่แบบเนี้ยค่ะเพราะเหมือนอาจจะอาการมีไข้แฟนก็รออยู่ข้างนอกเขาให้รอข้างนอกก่อนสักพักพยาบาลก็เข้ามาบอกว่าเออคนไข้ค่ะคือเราไม่ได้เป็นไข้เลือดออกแล้วที่สวอปไปไม่มีเชื้ออะไรเลยคือไวรัสแบคทีเรียทำ
อืม
อืม
อะไรไม่ได้เลย
ก็คือโอเคทุกอย่าง
ใช่ค่ะคือโอเคทุกอย่างเขาบอกว่างั้นลองเอ็กซเรย์ปอดเผื่อมันซ่อน
อ่า
อืม
เขาก็พาไปเอ็กซเรย์พอไปเอ็กซเรย์ก็รอผลอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้คุณหมอก็บอกว่า admit ไหมมีประกันมีอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะก็บอกอ๋อมีมีมีก็ ad ก็ได้ถ้าพักก็พักยอมแล้วแหละเพราะว่า
ไม่ไหวจริงๆไม่เรารู้
หนูหนูดูดวงไม่ได้แล้วอ่ะไม่สามารถ
อืม
เรารู้ตัวเนาะเราเราไม่ไหวจริงๆครับ
ใช่ค่ะใช่คือในใจก็คิดว่าแบบยังไงดีอ่ะวันนั้นมันเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้ว
อ๋อ
มันจะมีวันพระใหญ่
อือหือ
อืม
ใช่แล้วหนูก็คือที่หนูไม่อยาก ad อะเพราะว่ามันเป็นวันพระใหญ่แล้วหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรไหมเพราะเราไม่ได้
อืม
admit มันหนูครั้งสุดท้ายหนูน่าจะประมาณสองขวบ
โอ้โ
ที่ admit
อืม
ห
อะนานมากตอนนั้นแล้วปีนั้นอะอายุยี่สิบห้า
ค่ะ
อ๋อเป็นเพศพอดี
อ๋อเบญจเพสพอดี
ใช่ค่ะแล้วหนูก็แบบเอ๊ะเราจะเข้าโรงพยาบาลยี่สิบห้าเลยเหรอหนูก็กังวลไปหมดแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเราอยู่ในมือแพทย์
อืม
โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
อืม
ดังนั้นผีไม่เยอะหรอก
เออ
ก็คิดอย่างนั้น
ก็คิดอย่างนั้น
ใช่ค่ะผีผีไม่เยอะหรอก
ตอนนั้นนะ พยายามหาความคิดว่ามาตัดทอนความน่ากลัวของเราออกไปจากชีวิตจากหัวเลยเออครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ทีนี้หนูก็เลยรู้สึกว่าเออ ad ก็ ad ได้แหละอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นก็เข้าไปแล้วแบบหนูโล่งใจมากเพราะเขาเข็นเขาก็จะให้หนูแบบเออนั่งวีลแชร์เนาะแล้วเขาก็เข็นไปพี่พยาบาลก็เข็นไปแฟนไปปุ๊บข้างทางแบบห้องเนี้ยห้องเขาทำดีค่ะเขาแบบว่าเออมันทำให้เรารู้สึกแบบ
อืม
relax อาจจะมีลายการ์ตูนบ้างอาจจะมีสีสันให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโรงพยาบาลเนี้ยเหมือน
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่เหมือนโรงแรมเหมือนอะไรที่มันดูแบบ
อืม
อืม
น่ารักมีห้องเด็กมีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ชิลมากแล้วแบบเออมันจะมี character ต่างๆที่หนูชอบอะไรอย่างเงี้ยโอเคมันก็ได้นอนก็นอนแต่ก็เจาะน้ำเกลือแล้วอะไรแล้ว
อืม ครับ
อืม
ทีนี้ก็ไปแล้วก็อ่าไลน์ไปหาพี่หมอดูคือพี่คนเนี้ยเขาอะจะสนิทกับหนูเลยคือแลกกันดูดวงตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลามีอะไรไม่สบายใจก็เหมือนพี่สาวคนหนึ่งหนูก็จะแบบ
<coughs> ครับ อือฮึ
มีอะไรก็บอกเขาว่าเออเนี่ยสรุปหนู admit นะอะไรเงี้ยแบบแฟนพามา admit เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องให้เขาช่วยเตรียมของช่วยอะไรหนูอยู่คนเดียวได้ เพราะว่าที่บ้านหนูมีสัตว์เลี้ยง
อือฮึ
หนูก็ต้องให้ให้เขาไปคอยดูแลอะไรอย่างงี้ใช่
อ๋
อืม
ไหมคะก็หนูคิดว่าอืมจริงๆห้องมันก็ดูใหม่แล้วมันก็ดูทุกอย่างบรรยากาศแบบโอเคสบายใจก็เลยคิดว่าอยู่คนเดียวได้
อ ครับ ครับ
นอนได้พี่พยาบาลมาทุกสองชั่วโมงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาตลอดตลอดนะถ้ามีไข้สูงถ้ามีอะไรกดเรียกได้ตลอดอะไรแบบนี้ทีนี้โอเคเข้าไปอ่าพี่สักพักพี่เขาก็ไลน์มาบอกว่าน้องพลอยซื้อที่นะต้องซื้อที่เรานอนที่ไหนต้องซื้อที่
อือฮึ
อืม
อ๋อมันเป็นความเชื่อซื้อที่
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเหรียญบาทก็ได้ระวังหนูคิดว่าบาทหนึ่งเนี่ยมันมีคนโดนสิบบาท
เดี๋ยว คือประวัติเหมือนกับว่าฟังหนึ่งบาทที่ซื้อเนี่ยมีคนโดนผีหลอก
ใช่หนึ่งบาทห้าบาทอะหนูเคยฟังหนูฟังเรื่องผีมาเยอะมากอะ
อ่า
เออเออ
วัยรุ่นเราชอบฟังเรื่อง
อ่า
เออ
ผีอะ
เอาจริงๆเพิ่งเพิ่งเคย
เออเออ
หนึ่งบาทห้าบาทอย่างเงี้ย
ได้ยิน
เออ
ทุกคนซื้ออ่านี่ถ้ามีแบงค์หยิบแบงค์ละแต่แบบหนูไม่ค่อย
อืม
อ่าอ่า
มีเงินสดใช่ไหมหนูจะเป็นเงินโอนแล้วหนูคิดว่าหนึ่งบาทห้าบาทอะแต่ละเรื่องเล่าเนี่ยเขาเจอกันหมดแหละเรา
อืม
อ่า
ต้องมาเหนือสิบบาท
เรา เราต้องล้ำกว่า
ใช่ใช่ เงินซื้อไม่ได้ถ้าไม่มากพอหนูคิดแบบนี้
อ่
อ่
อ่าทีนี้หนู
า
า
ก็เลยคิดว่าโอเคสิบบาทหนูก็แบบสวดมนต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนูตอนเข้ามาเนี่ยมันไม่สบายก็จริงแต่หนูพยายามมองหาศาลเพราะว่าหนูเชื่อว่าอย่างน้อยเขาต้องคุ้มครองหรือช่วยเราได้อ่า
อืม
อืม
หนูก็มองแล้วหนูก็พยายามนึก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 ว่าโอเคหนูจะมาขออยู่นะขอแบบรักษานะขอให้หาเจอว่าหนูเป็นอะไรแล้วก็ขอให้รักษาให้หายจัดการได้อะไรได้อะไรแบบเนี้ยค่ะทีนี้ อ่าหนูก็สวดมนต์อะไรเสร็จสรรพ ก็มีคุณหมอมาคุยมีนู่นนี่นั่นมาคุยเขาก็บอกว่าเออเรายังหาสาเหตุไม่เจอ
อืม ไม่เจอ
ใช่
อืม
แต่ว่าไข้ขึ้นสูงงั้นต้องดูแลตามอาการ
ครับ
ใช่ค่ะก็จะมีพยาบาลมาเช็ดตัว
อืม
มาคอยดูแลเอายามาให้อาหารมาให้อะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็จะแบบมีมีการเตรียมการอะไรต่างๆ
ครับครับ
ทีนี้ เขาก็โอเคเออพร้อมไหมอยู่ได้ไหมอะไรไหมเขาจะมาหาแฟนอยู่ไหมอะไรไหมเพราะว่าคือเขาจะมีโซนแบบเป็นเป็นที่นอนให้ให้
ให้กับญาติผู้ป่วยมาคอยดูแล
ใช่ใช่เขาจะได้เตรียมได้เขาดูแลดีมากหนูก็คิดว่าโหขนาดนี้เราปลอดภัยแน่นอน
ครับ สบายใจแล้วสบายใจมากอืม
ใช่สบายใจมาก
อืม
ทีเนี้ยเหมือนพอแบบว่า เอ่อถึงเวลากลางคืนเนี่ยหนูก็ต้องให้แฟนเขากลับไปเพราะเขาก็มีงานของเขาใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าโอเคกลับได้อยู่ได้สวดมนต์แหละชิล
ครับ ครับ อืม
สบายรู้สึกแบบคือบางที่อะค่ะเราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแปลกๆจะรู้
อืมอย่างโรงพยาบาลพี่แอนอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้เลยว่าต้องมีแน่ๆเออต้องมีแน่
ไม่ไป
ไม่จริงๆบอกว่า
เออ
<laughs> อืม
แบบ มันไม่นอนก็ไม่ได้ไงอย่างของพี่ใช่
อ่าอ่าใช่
เออ
ป่ะมัน
อันนี้
เออ
คือมันเป็น
เคสเคสบังคับ
อ่าข้อ
เออ
อืม
บังคับอ่าใช่
ครับอืม
ใช่ใช่ทีเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าชิลห้องน้ำยังมีลายการ์ตูนตรงนั้นตรงนี้แบบสว้ยงามมากเลยอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
โอ
ได้ชิลแล้วโอเคงั้นพอถึงเวลากลางคืนหนูก็ดูทีวีเสร็จอะไรเสร็จหนูก็ปิดแล้วหนูก็นอนพอสวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ได้หนูนอนหนูไม่แน่ใจว่าช่วงนั้นมันประมาณแต่หลังเที่ยงคืนแน่ๆหนูก็รู้สึกว่าหนูหลับ แล้วตื่นแต่ตื่นแบบไม่ได้ลืมตาค่ะกึ่งกึ่งภวังค์นิดนึงกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าอ๋อป้าแม่บ้านทำความสะอาดมันจะเป็นเหมือนไม้ถูสมัยก่อนมันจะมีเหล็กแล้วก็มีผ้าพาดใช่ไหมคะ
อืมอืม อ่าอ่า
อ่าฮะ
แล้วมันจะถูแบบแก๊ก แก๊ก
อ่า
อ่าอ่า
แก๊ก
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถูถูเขาก็ไล่ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆหนูก็แบบ เอ๊ะถูนานจังเว้ย
เออ
จะนอนเนี่ยวัน
ตอนนั้นกี่โมงกลางคืน
อืมหนูคิดว่าประมาณประมาณตีสามตีสี่แล้วค่ะ
มาจริงๆแล้วไม่ได้มาทำความสะอาดตอนนั้นนะ
ก็ใช่ไง
แล้วห้องส่วนตัวค่ะเป็นเป็นห้องส่วนตัวหนูก็แบบอืมอืมแต่ของก็คิดในใจของเก็บดีอืมอืมของเก็บดีแล้วไม่เป็นไร
เออ เออ
iPad อยู่นี่โทรศัพท์เออไม่มีเสียงเปิดลิ้นชักแต่หนูก็คือมันง่วงอะค่ะเป็นไข้อะแล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากตื่นแต่แบบ
อืมอืม
รีบๆถูได้ไหมคุณป้าเร็วๆจะนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบแค่
อืม
สักพักเสียงหายไป หนูก็คิดในใจว่า เขาออกไปยังไงประตูมันไม่มีเสียงเปิดแต่เสียงถูหาย
อืม
เดี๋ยวน้องพลอยยังบอกว่าเขามาถูในห้องเราเหรอ
ใช่
อ่า
เพราะว่าหนูนอนตรงนี้
ตอนแรกพี่เข้าใจว่าถูข้างนอกใช่ไหมพี่แอ
ถูข้างนอกแล้วได้ยิน
อ่า
นก็นึกว่าแบบถูทางเดินอะไรอย่างงี้อ่าแล้ว
ได้ไง อ่า
อืม
ไงต่อ
คือหัวนอนอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วทางขวาเนี่ยเป็นประตูกับโซฟาโซนที่แฟนนอน
ครับ
อืม
อ่า แต่หนูได้ยินเสียงทางซ้าย ซึ่งมันต้องเป็นระเบียงห้อง
หน้าต่าง
อืมอืม
อ่า
อ่า
เขาไล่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 มาจนมาถึงทางขวา แล้วคือแบบถูแก๊กแก๊กแก๊กมาเรื่อยๆซ้ายแล้วก็วนแล้วก็มาขวา
อืม
แล้วก็หาย
อืม
แล้วหนูก็คิดว่าแล้วประตูอะคือ คือถ้าสุถูเสร็จสมมติถ้ามาจริงๆถูเสร็จเปิดประตูออกไปก็มีเสียงต่อให้มันแกรกเดี๋ยวมันก็ได้ยินว่าก๊อก
จ้ะ อย่างน้อยอย่างน้อยก็ต้องมีอืม
อ่าอ่า
ใช่อืมไม่มีสักพักก็มีเสียงผู้ชาย
ใช่
หนูก็คิดว่าต้องมีคนคุยโทรศัพท์ไม่มีมารยาทเลย
เออเออเออ
เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยได้ยินไหม เอากระดาษมาจดดิเอากระดาษมาจดดิแปดสี่สามสองจดจดดิจดดิแปดสี่สามสองบอกให้จดดิไม่ยอมจดวะอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแบบเหมือนเสียงเขาเหมือนพี่คนนี้ที่หนูรู้จักแต่หนูก็คิดว่าพี่เขาจะมาทำไมโรงพยาบาลอะไรใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาก็บอกบอกให้จดก็ไม่จด
อ่า
แล้วหนูก็แบบลืมตามา ไม่มีใคร
ตอนนั้นในห้องเปิดไฟไหม
มันมัน เหมือนหัวเตียงมันจะมีไฟนิด
อ่
ใช่ใช่
นึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแบบสลัวสลัวแต่ว่าถ้าไฟจากข้างนอกคือเป็นประตู
าโอเคโอเค
เป็นประตูเป็นกระจกนิด
ใช่ไหมคะแล้วจะมีช่อง
อ่
หน่อยอ่าใช่
น้อยๆอ่า
า
ใช่
มันมีแสงจากตรงนั้นแค่นั้นอะแต่หนูก็มองเห็นแล้วก็
เออ
ไม่มีอะไร สั่งให้จดสงสัยว่าคงคุยเลขหวยกันหรือเปล่า
เออ
อ่าอ่า
เออเออเออ
<laughs> อาจจะฝันอาจจะได้เลขอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็แบบ
ครับ
เอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ่าอ่าปล่อยผ่านไป ซื้อสักหน่อยไหมนะ
เออ
<laughs> หนู
อ่า
นึกในใจเออนึกใน
ก็เลยแบบเออ
อ่านึกในใจ
ใจอย่างนั้นอืม
นึกในใจว่าเอ้ยหรือยังไงดีเอองั้นก็ปล่อยผ่านมันไปละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า โหแบบ ไม่สบายอะนอนไม่เต็มอิ่มเสียงรบกวนเอกชนฉันนอนเอกชน
อืมอืม ไม่น่า
อืม
แล้ว
เชื่อ
อืมอืม
อะ
ไม่น่าเชื่อ
ใช่
อืม
ว่าเป็นแบบนี้อ่าครับ
ใช่ใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่โอเคเลยอะไรเงี้ยทีนี้พอ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพี่พยาบาลก็มาเช้าแหละ
ครับ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะห่างกันแบบสักตีสามตีสี่แล้วก็มาประมาณหกโมง
ครับ
พี่พยาบาลก็มาแบบตรวจมาเช็คมาวัดมาแล้วบอกต้องเจาะเลือดเพิ่มนะคะเผื่อเชื้อมันมีหลบหลบ
เออเออ
อืม
ซ่อนๆหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอาอีกแล้วเจาะอีกแล้วเจาะอีกมาเปลี่ยนน้ำเกลือมาอะไรแบบนี้ทีเนี้ยค่ะพอ
เออเออเออ
เขามาแล้วเขาก็ยิ้ม แล้วเขาก็แบบจับมือ เมื่อคืนหนูสวดมนต์ใช่ไหม หนูก็
เฮ้ย ทำไมพยาบาลมาถามอย่างนี้วะ
หนูหนูคิดแล้วแบบเอ๊ะทำไม
เออ
เออเออ
อ่ะเขา หนูสวดไม่ได้หรออะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขารู้ได้ยังไงว่าหนูสวดมนต์
อ่า
หนูก็แบบใช่ค่ะพี่หนูหนูสวดมนต์
เออ
มีอะไรหรือเปล่าคะแบบที่นี่เขามีศาสนาอื่นหรอหรือว่าแบบห้ามสวดอะไร
อืม
เออเออ
หรือเปล่าก็หนู
อืมอืม
เออเออ
ก็เห็นมีพระมีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มีห้องละหมาดมีคือมันมันติมากมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันก็จะหลับยากหน่อย
อืมอืม
อืม
ลองไม่สวดสิคืนนี้ลองไม่สวด
เอา
อ่าแล้วไง
ใช่ใช่ทีนี้แบบอ่ะระหว่างวันหนูก็คุยเมาส์กับเพื่อนเมาส์กับพี่หมอดูกับแม่กับอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะโทรคุยกันเออมันเป็นแบบนี้โหแบบคนเสียงดังว่ะอะไรเงี้ยพี่หมอดูอืมหรออืมอืมคงคงคนเสียงดังมั้งแต่หนูก็แบบอืมพี่อย่าคิดมากไม่มีอะไรหรอก <chuckles> หนูก็ไม่อยากกลัว
อื
อืมอืม
ม
หนูก็ไม่อยากกลัวเนาะทีเนี้ยโอเคก็ผ่านไปคืนที่สองหนูก็แบบไหนลองดิไม่สวดไม่สวดเลย หนูก็แบบโอเคประมาณสามสี่ทุ่มกินยาเสร็จนอนหลับตื่นจนถึงเช้าเลย
เฮ้ย
ไม่ได้ยินอะไรเลยแบบเลยหนูคิดว่าเออยาอาจจะดีอาจจะหลับดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคอ่ามองอ่าอ่า
อืมอืม
ใช่ไหมคะใช่ไม่มีใครปลุกมาบอกว่าคนไข้คะตื่นแล้วกินยานอนหลับ
อ่าครับครับ อืม
อ่า
เงี้ยไม่มีไม่มี
อืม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 
ก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคอะไรเงี้ยค่ะ
คืนที่สองโอเค
ใช่ใช่แต่ทีนี้หนูไม่ได้อยู่แค่สองคืนเพราะไข้หนูไม่หาย
ครับ ครับ
มันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตลอดอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอมาคืนที่สามเนี่ยหนูก็รู้สึกว่า
อืม
มันสวดแล้วมันไม่ได้จริงๆหรอแบบมันมันสวดแล้ว
ก็อยากรู้ใจ
อืม
หนูก็
มันก็คงอยากจะรู้
ใช่ไหนๆเราก็ยังต้องนอนอยู่ก็
อ่า
test สักหน่อยแต่หนูจะสวดไม่ไม่ full course แหละเราก็จะลองสวด
อ่าเอาสักหน่อยวะ
อย่างน้อยคือแผ่บุญให้เจ้าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ๋อ
เออ
ของหนูเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบแผ่ไปแล้วก็แบบรู้สึกว่าเออมันมันค่อนข้างไม่ได้เยอะอะสวดน้อยแล้วมันไม่ได้เป็นการแผ่หวานหนูไม่ได้สวดคาถา
อืม
อือหือ
อะไรที่คนเขาบอกกันว่าห้ามสวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอออ่ะก็สวดไปเราก็รู้สึกว่าอืมนอนไม่ค่อยหลับเลยอะแต่หนูก็คิดว่าเอ้ยอุปทานแน่ๆเลยเพราะพี่พยาบาลบอกว่าถ้าสวดแล้วจะนอนไม่หลับใช่ไหมหนูก็พยายามเปิดเพลงเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะบอกว่ากล่อม
อืม
อ่า
นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
ครับ
โอเคมันเดี๋ยวมันก็คงหลับปุ๊บแล้วก็หลับไปทีเนี้ยมันก็จะมีช่วงช่วงเวลาหนึ่งที่หนูสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะหนูรู้สึกว่ามันหนาวมากหนาวจนแบบหนูก็ควานหารีโมทแอร์หนูก็ปิดปิดแอร์ไปแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันยังหนาวอยู่อะยังไงก็หนาวห่มผ้ายังไงก็หนาวแบบพี่พยาบาลให้สองผืนแล้วก็ยังรู้สึกหนาวแบบ
อืม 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 อือหือ
แบบหนาวมันหนาวทั้งข้างนอกข้างในหนาวจนไม่รู้จะทำยังไงหนูก็แบบเออยังยังไม่เช้าแฟนยังไม่มาก็แบบเอากดปุ่มเรียกพยาบาลพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนรอสายใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
เราก็ถามว่าแบบเหมือนปกติอะพอกดไปปุ๊บเขาจะแบบเคาน์เตอร์พยาบาลค่ะห้องไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะหนูก็กดปุ๊บแล้วมันมีเสียงแกรกรับแล้ว
อืม
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรหนูก็แบบสวนไปเลยบอกว่าพี่คะหนูจะไม่ไหวแล้วอะหนูรู้สึกว่าหนูจะวูบแล้วอะหนูเป็นไข้หนูไม่รู้ว่าทำไมมันมันเป็นแบบนี้เลยเพราะว่าหนู
อืม อืม
อืม
รู้สึกว่าตอนนั้นอะการมองเห็นลืมตาอย่างเงี้ยแต่ภาพมันจะแบบวูบวูบดำดำนิดนึงแต่ว่าไม่ได้สลบอะค่ะแค่รู้สึกว่ามันมันมันหนาวไปหมดแล้วรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีเสียงแกรกวางสาย
อ่า อ่าอ่า ครับ ไม่มีเสียงตอบรับคุยกับเราด้วย
ไม่มี
อ่า
อ่า
หนูก็แบบหนูก็ยังกำไว้อยู่ <sighs> ใครไปเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าหรือหรือพี่พยาบาลรับแล้วแล้วเขารีบมา
เออ
หนูก็แบบเหมือนนอนไปแล้วแบบรู้สึกว่าแบบหนาวอะหนูก็พยายามแบบโกยผ้าห่มแล้วหนูก็พยายามขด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 อย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมแบบ จะตายไหมอะแบบเหมือนจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่า
อืม
คือไข้สูงแบบจนสูงหนูคิดว่ามันคงเกินสามเก้าแล้วอะ
อือฮึ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบกลัวไปหมดเพราะตอนนั้นอะจริงๆอะหนูมีประวัติตอนเด็กว่าหนูเป็นไข้สูงสี่สิบแล้วหนูชัก
อืม
สองรอบที่นอนมีรอบขวบครึ่งกับสองขวบครึ่ง
ครับ
อืม
แล้วเนี่ยยี่สิบห้าหนูแบบหนูจะมาตายเป็นไข้ตายไม่ได้ไม่เท่
เออ
เออ
<laughs> ไม่ได้หนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ
ๆ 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 ๆ
ทำไมเขาไม่มาหนูรอแบบนานมากครึ่งชั่วโมงก็แล้วหนูพยายามแบบไปปลายเตียงจะมีแบบว่านาฬิกา
เฮ้ย ครับ
อืม
คือหนูไม่ได้ยินเสียงใครข้างหน้าห้องเลยแบบเลยเดินอะไรเงี้ยไม่มีเลย
เออ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ทำไมไม่มาแบบจะไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่างั้นอยู่ในมือพยายามแบบออกแรงกดอีกรอบนึงแบบพี่คะจะไม่ไหวแล้วแล้วหนูก็แบบแล้วมันเหมือนมันมันวูบไปแป๊บนึงอะไรเงี้ยค่ะสักพักก็จะมีเสียงแบบพยาบาลวิ่งมาพร้อมรถเข็นแก้งแก้งแก้งมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มาแบบแล้วเขาก็หนูอะเหมือนได้ยินเสียงแบบลางๆว่าแบบฮะสี่สิบสี่สิบกว่าแล้วสี่สิบกว่าแล้วแล้วก็แบบทุกคนแบบเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มาดูน้ำเกลือมาดูอะไรเงี้ยให้
อา เออ
แล้วสักพักก็เหมือนแบบค่อยๆดีขึ้นพอไข้เริ่มลงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แบบ
อืม
อ่าพี่พยาบาลคนเดิมคือมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นหัวหน้าที่เขาบอกว่าอย่าสวดมนต์นะ
อืมๆอา
เออ
อ่าเขาก็บอกว่า เหมือนเป็นยังไงทำไมไข้ขึ้นไม่ได้กินยาหรอหนูบอกกินกินทุกอย่างแต่หนูแบบหนูสวดมนต์
อ๋อ
หนูบอกว่าหนูสวดมนต์นะพี่แต่หนูไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมหรือว่ามันเป็นที่สุขภาพหนูเองเพราะว่ายังไงก็หาไม่เจอเขาบอกว่าใช่พี่ก็ดูแบบเหมือนดูรายการที่เอ่อคุณหมอตรวจเรียบร้อยแล้ว
ก็บอกสวดมนต์ ครับ ครับ
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อืม
ผลมันมันไม่มีจริงๆยังไงก็ตรวจไม่เจอเอ็กซเรย์ปอดหลายรอบมากเลยนะคะ
ครับ
คือเสียเงินไปเยอะมากแบบที่ที่เคลมประกันเรารู้สึกว่าต้องเจาะเลือดอีกต้อง
เออ
swab อีกต้องอะไรอีกคือแบบยังไงก็ไม่เจอ
อืม
แล้วทีนี้แบบหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาก็บอกว่าไม่ไม่ต้องสวดนะลูกแล้วก็เดี๋ยวยังไงให้คุณหมอประจำมาดูอีกทีหนึ่งว่าอะไรยังไงแล้วก็ถ้ามีอะไรเรียกพี่ได้ตลอดหนูก็เลยถามว่าพี่คะตอนเวลาประมาณนี้นี่นี่หนูอะกดไปหนูเรียกทำไมไม่มีใครคุยกับหนูมีคนรับแล้วหนูได้ยินเสียงแกรกเขาก็บอก จริงเหรอ
อืม
พี่อะตัวพี่เลยนะนั่งตลอดพี่ไม่เข้าห้องน้ำพี่ไม่ได้ไปไหนเลย
อ้าว
อ่าแล้วใครรับอ่ะ
เออ
อ่า
ไม่รู้ แต่ไม่มีเสียงเลยค่ะไม่มีเสียงคนคุยกันไม่มี
อืมอืม
ครับ
เสียงอะไรเลยมีแค่เสียงแบบแกลกที่รับ
ครับ
กับวาง
แล้วมันก็วางแกลก
อา
แค่นั้นเลย
อ๋อ
หนูก็เข้าใจว่ามีคนแล้วเขาก็บอกว่าอืมอืมอืมเอาเป็นว่าไม่ต้องสวดนะ
อืม
<laughs> ย้ำว่าไม่ต้องสวดหนูก็แบบ <sighs> คุณหมอก็บอกว่าอาการยังไม่ดีขึ้นอะไรเลยหนูก็จะเอายังไงดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันหาอาการแบบไม่ได้อะมันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแล้วไข้มันแบบขึ้นลงขึ้นลงแบบจนเขาบอกว่าอาบน้ำสระผมก็ได้นะคนไข้แล้วก็เอาไดร์เป่าผมมาเป่าเอาอะไร
อืม
อืมๆ
แบบเนี้ยให้มัน คือเหมือนเปียกได้แต่ว่าให้แห้งไวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับครับ
ก็ก็ลองดูทีนี้แบบอ่ะคนสุดท้าย ไม่สวดละกันก็ก็มีความสุขที่แบบว่าหมอบอกว่าถ้าพรุ่งเนี้ยมันไม่ได้มีอาการอะไรอย่างอื่นอะเดี๋ยวคนไข้กลับบ้านก็ได้
ไปพักผ่อนที่บ้านก็ได้ดูแลที่บ้านก็ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันมัน
อืม
<clears throat>
ไม่ได้น่าห่วงเพราะตอนนั้นเขาเฝ้าระวังเพราะกลัวจะเป็นโควิด
ครับ
แล้วก็เหมือนกลัวว่าจะมีโรคแทรกซ้อนไข้หวัดใหญ่หรือเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้ก็รู้สึกว่าแบบโอเคมีความสุขอย่างน้อยยังไม่หายแต่กลับบ้านเราสบายใจกว่าอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับ เออ ครับ
ก็ พอรู้ว่าจะกลับบ้านโทรบอกแม่คุยกับแฟนแบบเอ้ยเนี่ยหมอบอกแบบนี้นะคุยกับพี่พี่หมอดูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออดีดีดีแล้วทีเนี้ยเหมือนถ้ากลับได้จริงๆอะหนูอะคิดไว้เลยว่าถ้าตอนนั้นอะหนูอะถ้ากลับบ้านได้อะหนูมีพระท่านหนึ่งที่เขาเคยช่วยในเรื่องของการจัดการอาบน้ำมนต์แก้ของแก้อะไรแบบเนี้ยหนูตั้งใจเลยจะเลี้ยงเพล
เออเออ ครับ
อืม
ตอนนั้นอะจะเลี้ยงเพลแล้วทีนี้ก็เลยคุยกับพี่เขาเออดีนะขอให้ได้ออกไวๆอะไรแบบนี้ก็คุยกันทีนี้คืนนั้นหนูก็ไม่สวดมนต์แหละ
อืม
เข็ดละคืนสุดท้ายเราจะ
อืมอืม
อืม
ไม่ต้องสวดใช่
จะกลับแล้วพรุ่งนี้จะกลับแล้วเออ
เช้ามาแฟนมารับกลับบ้านเคลียร์ค่าใช้จ่ายจบอะไรอย่างนี้ทีนี้หนูก็แบบนอนดีกว่าสบายใจแล้วแฟนก็ทำงานอะไรไปหนูก็บอกแฟนว่าเออนอนแล้วนะหนูก็นอนไป
อ่า ครับ
ทีนี้หนูไม่รู้ว่ามันนานแค่ไหนที่หนูนอนไป หนูก็รู้สึกว่าน่าจะเช้าแหละ
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามีคนเดินมาทางขวา
อืม
อืม
แล้วก็มาหอมแก้มหนูก็อ่ะแฟน
อ้าว
แฟนมาแล้วเออ
แฟนต้องมาแล้วใช่เพราะมันสันจมูกแบบเย็นๆโด่งๆไงมาหนูก็แบบ เอ้ยเดี๋ยวปกติแฟนไม่ไม่ไม่หอมแก้ม แล้วหนูก็ รู้สึกว่าเหมือนเขาคือเข้าใจว่าเอ้ยเขาเห็นเราป่วยเขาอาจจะแบบมาเอ้ยมา
อ่ะ ห่วงใย
ให้กำลังใจ
สวีทนั่นนี่นะอ่าหนูลืม
อ่า
เออ
หนูก็เลยลืมตาแบบแว่ใส่เขาเลยใช่ไหมคะหนูหันไปปุ๊บ
อ่า
มันว่างเปล่าอะค่ะ
อ้าว
เฮ้ย
คือคือในความหันปุ๊บอย่างเงี้ย ไอ้เย็นๆอย่างเงี้ยเหมือนเราเอานิ้วอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วมันยังอยู่อย่างเงี้ยแล้วหนูก็
ยังอยู่
เฮ้ย แล้วทีนี้หนูก็แบบเหมือนเหมือนแบบเหมือนมันแบบมันเฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้หนูก็แบบคืออะไรวะคืออะไรวะคืออะไรวะอยู่ๆก็ มีอีกมือนึงอะค่ะ คู่หนึ่งอยู่อย่างเงี้ยอยู่บนหัวหนูแล้วก็แบบอย่างเงี้ยปุ๊บมาอย่างเงี้ยค่ะ
จับหัวแล้วบิดกลับมา
ใช่แบบให้นอนตะแคงเงี้ยให้แบบมานอนตรงแล้วแบบให้
อืม
เออ
มองเงี้ยแล้วหนูก็เห็นนาฬิกาตีสามครึ่ง
เฮ้ย
อ้าว
หนูก็ยังไม่เช้าเลยแล้วแล้วหนูก็สลบไปเลย แล้วหนูก็ คือพอตื่นมาก็เลยงงว่า เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
อ่า
คือแฟนก็ไม่ใช่ใครก็ไม่มาพยาบาลก็ไม่มาแล้วแบบปกติพยาบาลจะมาทุกสองชั่วโมง
อ่า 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 อ่าอ่า
ค่ะ
แต่เขาเห็นว่าไข้เราไม่ไม่ขึ้นเขาก็
ครับ
อ่าอ่าใช่
ทิ้งยาวยันหกโมงเช้าเลย
ก็ปล่อยให้เราหลับพักผ่อนแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่แล้วมันไม่ขึ้นจริงๆค่ะแต่ว่า แต่ตกใจ
อืม
อุ้ย
<laughs> แล้วแล้วทีนี้แบบว่าเหมือนพอพยาบาลตอนเช้ามาตรวจมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
มันกลายเป็นว่าน้ำเกลือที่ที่ตรงเนี้ยมันหมด คือ
อืม
อืม
คือหมดแล้วพอหมดปุ๊บเนี่ยเลือดย้อน
อืม อ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าเอ่อคนไข้คะตอนเนี้ยมันห้าสิบห้าสิบว่าจะหายหรือไม่หาย
ืม
โอ้ย
อย่าบอกว่า
<laughs> เขาก็บอกว่ารอคุณหมอมาก่อนได้ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันว่า
เออ เออ
เราจะอยู่ต่อหรือว่าเราจะกลับ
เอาแล้ว แล้วตกลง
ทีเนี้ยพอคุณหมอมาคือตอนนั้นน่ะคุณหมอจะมาช้าหน่อยเพราะว่ามีเคสเยอะมากคือวันที่หนูไปอะค่ะ
ครับ ครับ
หนูเข้ามาห้องแรกๆหลังจากนั้นเต็มเลยค่ะเต็ม
อืมอืม
อืม
ยาววันพระคืนวันพระใหญ่ทุกคนมานอนโรงพยาบาลกันเยอะมาก
เออ
แล้วแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบคุณหมอก็บอกว่าจะดูอาการต่อไหมคะเพราะว่าคนไข้มีอาการแทรกซ้อนคือท้องอืด
อืม
เพราะมันมัน
อืม
โอ้ตายจะกลับบ้านอยู่แล
ลุกไปไหนไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย้
ววางแผน
เออ
อ่าแล้วก็แบบเหมือนไข้ก็แบบ ไม่หายขาดเขาอยากให้หายขาดแต่หนูบอกว่า
เออ เออ
หนูไม่ไหวแล้วอะหนูอยากกลับ
อืม
เออ
อะไรเงี้ยแล้วถ้าหนูกลับไปหนูกินยาลดไข้กินอะไรเงี้ยได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็เขาก็บอกว่าอืมจะเอาอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ต่อก็ได้นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่ต่อมีมีอีกอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือต้องเจาะน้ำเกลือใหม่เป็นข้างขวา ซึ่งหนูอะเจาะข้างขวาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันไม่ได้ก็ต้องมาเจาะข้างซ้ายแต่ข้างซ้ายยาวเลยจนมันอันนี้แบบตันไปแล้วก็ต้องมาเจาะข้างขวาใหม่ซึ่ง
อืม
เออ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ชอบการเจาะน้ำเกลือแบบมากๆเลยหนูรู้สึกว่าไม่ได้ค่ะพี่หนูหนูต้องต้องกลับอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเหมือนคุยกับพี่พยาบาลว่ากลับได้ไหมกลับได้ไหม
อืมอืม
คุยกับหมอให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดคนไข้รู้สึกว่ามันมันไม่ได้รุนแรงเหมือนตอนที่มาแอดมิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับได้
ตกลงได้กลับ
ได้กลับได้กลับ
เอ้ย
โอ้ย
โล่งใจไป
ใช่
เออ นี่คือเหตุการณ์ในโรงพยาบาล
เออ
อันนี้คือที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้ย
คือทั้งทั้งทั้งหมดนี้คือโรงพยาบาลในรอบยี่สิบ กว่าปีได้
แต่เราแต่เราไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนแค่รู้สึกว่ามา
ใช่ค่ะเขามาแบบ คือจริงๆเรื่องเนี้ยที่หนูเตรียมมาเล่าในรายการเนี้ยหนูก็มันเจอมาหลายอย่างเนาะหนูก็
อืม
อืม
อยากรู้ว่าไพ่แนะนำหน่อยเล่าเรื่องแนวไหนดีไพ่
อืม
อืม
ขึ้นมาว่าขอเรื่องที่ทัชที่สุด
อืม
มันมีคำว่าทัชขึ้นมาในหัวหนูก็เลยรู้สึกว่า มันทัชใจไม่พอแล้วมันต้องทัชตัวเราเนี่ยแหละมนตราวิลาเก้าการนะคะถ้าเกิดจะตามช่องทางไหนทุกแอปพลิเคชันนะคะเอาเป็นอักษรย่อภาษาอังกฤษคือ
อ่า
เอ็ม ที ดับเบิลยู แอล เก้า เค
อ่า
มนตราวิลาเก้าการค่ะคือต้องค่อยๆสะกดเพราะหลายคนแบบทำไมชื่อยาวจังเลยทำไมแบบทำไม
อืม
เอ็ม ที อะไรอีกอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกขับรถมาพี่นั่งท่องเลย น้องพลอยมนตาเวลาเก้าการท่องมาตลอดเลยนะกลัวเรียกชื่อน้องผิด
มนตราเวลาเก้าการ
อืม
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 ใช่ค่ะก็ทุกช่องทางนะคะแบบ Facebook Instagram Twitter YouTube สักวันเดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มนะคะ
นี่
ยังไม่ใช่ตอนนี้
นี่นี่
<laughs> จริงๆมีคลิปที่ไปถ้ำนาคามาด้วย
จริงเหรอ
อ่า
ใช่ค่ะลงไว้เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเออเราทำตามสัญญาแล้วอะให้ทุกคนรู้ว่าเราทำตามสัญญาแล้วนะเพราะเราพูดไปแล้วว่าเราจะไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็ สามารถไปดูได้ถ้าในอนาคตคิดอยู่ว่ามีมีแผนๆเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนต์ไว้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
อืม
ก็
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ
นะครับ อ่ะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ กับ Big Shock เขย่าขวัญ ขอบคุณพี่แอนนี่นะครับ แล้วก็น้องพลอยด้วยขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ยังไง
ะ
ะ
ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ กด Follow กดไลค์ กดแชร์ ทุกคลิปของเรานะครับ ที่ BIGFM Thailand ในวันนี้ Big Shock เขย่าขวัญนะครับ ต้องลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คราวหน้า ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอะไรพวกเนี้ยมันสามมันมันจะรู้ได้ว่าใครที่เข้าได้เข้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วคนนั้นก็ขึงขังจะสู้จะแบบอะไรเนี่ยโดยโดยไม่กลัวเลย
ขอขอบคุณด้วยกับ Syntec ปัญหาศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นนาข้าว พืชไร่ พืชสวน สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า ย้ำ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า สั่งซื้ออย่าลืมกดหนึ่งด้วยนะครับ